อ้าย ลูกแพร์เจ้า ลูกแพร์เน่านี่ เก็บกิ๋นง่ายๆ เลย หวานขนาด ลูกแพร์ ลูกแพร์สุกกาต้น แซ่บๆ วะ มันเสีย แซ่บ พอนะ เต็มต้นใช่ไหม สุก นี่เหรอ ลำเลยนี่นะ หวาน หวานขนาดเลย หวานต๋ามธรรมชาติ บ่ได้ใส่ยา เอาไปเถิงอะ สูง อ่ะ ยื้อเอาแก่นนี่มันเนาะ โอ้ เอาอะ ว้า มันสูงล้ำ สูงล้ำ